และนี่คือดินแดนที่เราคนรักโปเกมอนห้ามพลาด POKEMON PLAYLAB ที่ร้าน B ทู เอส
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่น่ารักคนนะวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะที่เราจะออกไปข้างนอกกันซึ่งวันนี้นะครับพวกผมก็จะพาพี่ๆน้องๆชาว บี ทู เอส Club ทุกท่านนะครับไปสถานที่แห่งหนึ่งที่บอกเลยว่าทุกคนที่รักในโปเกมอนเนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอนเอ่อน้องๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีสถานที่ที่ขายสินค้าเกี่ยวกับโปเกมอนที่เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับไม่ว่าจะเป็นโมเดลการ์ดเกมหรือโปเกมอนเกมต่างๆนะครับที่ไทยเนี่ยได้เปิดแล้วถึงสามสาขาด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสักสองสาขาแล้วกันวันนี้เราก็ไปดูกันเลย
ในที่แรกนะครับเราก็จะไปที่ POKEMON PLAYLAB ที่ตั้งอยู่ที่ B ทู เอส เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นห้านะครับผมการเดินทางของเราในวันนี้นะครับผมก็จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไปนะครับไปลงกันที่สถานีบางยี่ขันแล้วก็ต่อรถสองแถวไปอีกนิดนึงนะครับผม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผม บี ทู เอส Think Space Central ปิ่นเกล้านั่นเองโอเคครับผมซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีโซนที่เรียกว่า Pokemon PlayLab อ่าซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยรับรองว่าผู้ชมที่เป็นแฟนโปเกมอนเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผม เอาครับผมแล้วก็ถึงแล้วที่แรกเลยก็คือเราเห็นจะเห็นน้องพิกาชูตัวเบ้อเริ่มเต็มไปหมดเลยกับน้องคาบิคอนนั่นเอง เนี่ยอย่างน่ารัก
ตัวใหญ่มาก
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซน ที่เต็มไปด้วยแบบตุ๊กตาโปเกมอนนะครับผม อันนี้ลิขสิทธิ์แท้หมดเลยนะดูหน้าน้องขออนุญาต <laughs> นี่อย่างน่ารักเออเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าใครที่มีเมนเป็นโปเกมอนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือห้ามพลาดนะเมื่อกี้ว่าเป็นตุ๊กตาว่าโหดแล้วตรงนี้ครับเป็นโมเดลของโปเกมอนฮะ แล้วมีให้เลือกเยอะมากๆเฮ้ยมีเยอะจริงนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนของ ตัวหนังสือเนาะ เกี่ยวกับระบายสีนะฮะของโปเกมอนครับผมแล้วโซนถัดไปก็คือโซนของตัวเกมโปเกมอนนะฮะตรงตรงตรงนี้เนี่ยจะเป็น ตัวของเกมใน Nintendo Switch จะเป็นภาคโปเกมอน Scarlet แล้วก็โปเกมอน Violet นะครับผมตัวนี้จะเป็นเหมือนอะไรอ่ะ เป็นตัวต่อใช่ไหม
อืม
เป็นรถพิกาชูที่น่ารักอ่ะ อุ้ยเหมือนจะมีหลายแบบเลยนะให้เลือกแล้วแต่เราชอบเลยเอาละครับเรามาถึงโซนไฮไลท์ของโปเกมอนกันแล้วเชื่อว่าสายโปเกมอนการ์ดเกมทั้งหลายนี่คือต้องชอบตรงนี้นะครับก็คือจะเต็มไปด้วยสินค้าถูกลิขสิทธิ์ของโปเกมอนที่จำหน่ายการ์ดเกมนะฮะหรือ accessory ต่างๆตรงนี้ก็อันแรกเลยที่สุ่มสองการ์ดที่หนึ่งที่หนึ่งต้องการจะสักสองซองไหม
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรีวิวอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยสักซองสองซองก็ว่าไป
โอเคครับ งั้นเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่าด้าน accessory ว่ามีอะไรบ้างตรงนี้เขาก็จะมีแบบที่นั่งเล่นด้วยนะเนี่ย
อ่าโอเค อืม
ใหญ่มาก
โอ้
โซน accessory แล้วก็ ตัวของบล็อก ที่เรียกว่าถ้าตรงนู้นยังไม่พอใจเรามาลงตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีตัวของ starter ด้วยอ่าก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สนใจนะฮะสามารถซื้อเนี่ยกล่องเดียวถือว่าเล่นได้แล้วแต่ถ้าผู้เล่นใหม่ไม่พอใจก็นี่จัดเลยหนึ่งบล็อก
เออ
เต็มเต็มจุใจนะฮะ
หนึ่งบล็อกไม่พอ
อ่าแล้วอันนี้แล้วแต่คุณอ่าแล้วตรงนี้จะเป็นตัวของ
เออ
sleeve แต่เป็น sleeve ถูกลิขสิทธิ์หมดเลยแต่ละ art นี่ก็คือแบบสวยมากแล้วก็สุดท้ายตรงนี้คือไฮไลท์ก็คือ
อืม
showcase ของการ์ดนะแพ็คล่าสุดจะเป็น Scarlet Violet ตัวของ Snow Hazard แล้วก็ K-Bird นะฮะก็จะมีครบทุกใบเลยนี่ ให้เราได้เห็น สำหรับใครที่อยากได้ใบไหนก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลย แต่ไม่ใช่เอาจากตรงนี้นะ <laughs> เอาจากในบล็อกนะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งเล่น จริงๆที่เนี่ยเขาแปลกจาก บี ทู เอส ที่อื่นนะ
ครับ
ที่ PlayLab เนี่ยเขาจะมีโซนให้นั่งเล่นการ์ดด้วย เป็นไงบ้างครับที่นี่บรรยากาศ หมายถึงว่าคนเข้ามาเล่นเยอะไหม
ดีนะครับ คือเด็กๆ ที่เนี่ยเขาจะมีโรงเรียนเหมือนกวดวิชาสอนภาษาสอนอ่าดนตรีอะไรเงี้ยเด็กๆเขาเรียนพิเศษเสร็จเขาก็จะมา
อืม
เล่นกัน ก็มีหลายคนที่ให้ความสนใจครับ
อ๋อ มีคนคอยอยู่ที่ร้านที่เล่นเป็นด้วย
ใช
ใช่ครับ
่
ทั้งคอยสอนแล้วก็คอยเป็นผู้เล่นให้กับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
น้องๆด้วย อ๋อ
คือพนักงานของ Pokemon PlayLab นะครับ ก็จะเป็นอ่าคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านโปเกมอนทั้งการ์ดเกมทั้งวิดีโอเกม
อืม
แล้วก็สินค้าต่างๆด้วยครับ
อ๋อ นอกจากจะมาที่นี่เพื่อเลือกซื้อสินค้าได้แล้ว พอเราซื้อเสร็จแล้วอยากลองเล่นก็เล่นได้เลย
ใช่ครับ
เล่นได้เลยค่ะ
คือพวกเราอ่ะ ปกติแล้วอ่ะ เวลาเราไปข้างนอกหรือว่าไปห้างอะไรเงี้ยแล้วอยากจะหาที่นั่งแบบนั่งพักแบบสักชั่วโมงสองชั่วโมงในการแบบ
อ๋อที่นี่ได้เลยค่ะโปเกมอนเพลแลบ
ดีเลยทำอะไรสักอย่างเออก็เลยแบบ ก็มานั่ง PlayLab เลย
<laughs>
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราปกติเราเราพก deck กันมาห้างอ่ะ เราจะไปแบบตาม food court
ครับผม
แต่ไม่ได้มีแบบพื้นที่ที่เข้ามานั่งแล้วก็ได้พูดคุยได้แบบอัปเดตอะไรเกี่ยวกับโปเกมอนการ์ดแล้วก็กาง deck อยู่กับโต๊ะกินข้าวแล้วก็เล่นเลยอะไรเงี้ย
ครับผม
อ่ะนานๆทีเราจะได้มานั่งเล่นการ์ดในร้าน บี ทู เอส แบบนี้นะ แล้วนอกจากมีสอนแล้วที่นี่มีแข่งไหมครับ
มีค่ะ
มีครับ
ปกติแล้วงานแข่งจะจัดวันไหนบ้างครับ
ปกติงานแข่งจะจัดทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะลูกค้าสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ใน ไลน์ Open Chat ได้เลยค่ะจะเป็นเป็นช่วงๆอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์
บี ทู เอสบี ทู เอส Pokemon Card ครับ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์หน้าเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เสาร์อาทิตย์ถัดไปอาจจะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะต้องคอยติดตามข่าวสาร
ใช่ เฉลี่ยก็จะประมาณเดือนเดือนละครั้งถึงสองครั้งครับ
อืม แล้วรางวัลเป็นไงบ้างครับ รอตารอใจไหม
รางวัลก็ล่าล่าสุดนะครับ ก็เขาจะให้เลือกหนึ่งบล็อกที่มีมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทบล็อกไหนก็ได้เลยอ่าลูกค้าวันนั้นก็จะเลือกบล็อกใหม่ไป
โอ้หนึ่งบล็อก อ๋
คือจะเป็น Snow Hazard กับ
อ
K-Bird อะไรเงี้ยครับ
อืม ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในโซนอ่าฝั่งธนนะครับผม ถ้าเกิดว่าได้แวะเวียนมาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ หรือว่าไม่มีแบบเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นการ์ดโปเกมอน หรือว่าอยากจะซื้อสินค้าโปเกมอนการ์ดอะไรก็ตามเนี่ย หรือว่าสินค้าต่างๆที่เป็นโปเกมอน
อืม
ใช่มีหมดเลย
เข้ามาได้ที่ บี ทู เอส Think Space ครับ ในโซนโปเกมอน PlayLab ครับ ที่นี่มีพี่ๆคอยที่จะพูดคุยกับเรา แล้วคอยแนะนำสินค้าพวกเราอย่างดีเลยเนาะ
ครับผม
และถ้าไม่มีเพื่อนเล่นก็มาเล่นกับพี่ๆเขาได้นะครับผม
ได้ครับยินดีครับ
ยินดีค่ะ
อ่าโอเคแล้วผมอ่าเดี๋ยวเรา เสร็จจากตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะปั้น
ครับผม
เดี๋ยวขอเล่นสักแมตช์หนึ่งก่อน เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวได้ข่าวว่าที่นั่นก็มีโปเกมอน PlayLab เหมือนกัน ขอเล่นสักตาหนึ่งนะนะนะแล้วก็เดี๋ยวไปนู่นกันต่อนะครับผม
ครับ
และที่ต่อไปที่เราจะไปเยือนนั้นก็คือ POKEMON PLAYLAB ที่ B ทู S เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น G นั่นเองครับ ซึ่งที่นี่สามารถเดินทางได้ทั้ง บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ถ้าเป็น บี ที เอส ให้ลงสถานีห้าแยกลาดพร้าว เอ็ม อาร์ ที สถานีพหลโยธิน หรือจะมาด้วยรถส่วนตัวก็ได้นะครับ
โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้นะสดชื่นครับ ไป บี ทู เอส PlayLab มาแล้วหนึ่งที่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าวันนี้นะครับ เรามาอยู่ต่อที่ POKEMON PlayLab B ทู เอส เซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองครับผม
โอ้บรรยากาศคนเยอะมาก
โอ้ ออกมาเลยว่าตรงนี้เนี่ย เพราะว่าตอนเราไปปิ่นเกล้าเนี่ยคนจะยังไม่ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
เออ
ตรงนี้นี่คือโอ้โห เต็มทุกโต๊ะ <laughs> อ่ะก็เป็นบรรยากาศแบบจัด deck บ้าง เปิดของหาการ์ดบ้างนะครับผมเยอะแยะเลย ตรงนี้จะเป็นตัวของโมเดลตัวโปเกมอนที่มากับลูกโปเกบอลใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะเป็นตัวของเกมเหมือนกันเลยตรงนี้ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น accessory นั่นแหละ อ่าในตรงนี้ เฮ้ย อันนี้เราไม่ได้เห็นที่นู่น แต่ที่นี่เราได้เห็นแล้วคือกาชาปอง ตัวของโปเกมอนนั่นเอง โห ก็คือสำหรับสายที่ชอบสุ่มชอบแบบนี้นะคือห้ามพลาดนะฮะสำหรับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ฮะ ก็คือตัวของโมเดลโปเกมอน ก็จะมีตั้งแต่ตัวเล็กๆ ไปจนถึงตัวเบิ่มที่มากับโปเกบอลเหมือนกัน เหมือนกับตัวด้านหลัง
นี่มีบ้านด้วย
<laughs> เออหรือเราจะไม่สังเกตตรงนี้ไม่ได้
มีบ้านด้วย
เป็นบ้านของน้องคาบิกอน
เออ แล้วก็น้องปิกาจู
แล้วก็พิพิกาชูก็คือเหมือนตอนนั้นเลยที่มันเป็นขายตุ๊กตา
อืม
ครับผม
แล้วทำไมปิกาจูมันตัวใหญ่กับหงอกคาปิกอนนะ
VMAX ไง
อ๋อ อ๋อ วีแม็ก
VMAX เออ VMAX อันนี้
อ๋อ วีแม็กโอเค
VMAX อันนี้เป็นคาบิกอนธรรมดา
อ๋อ
ก็เลยตัวใหญ่เท่ากัน อ๋อ นี่นี่ ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่ต่างกับตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะฮะ
อืม
นอกจากจะมี sleeve accessory แล้วเนี่ย มีกล่องด้วย ไม่ใช่กล่องแบบสุ่มนะ
อืม
หมายถึงกล่อง deck case
อืม
อ่า ตัวนี้ก็จะมีลายแบบคล้ายๆกับตัวของ sleeve เลย ก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ของโปเกมอนภาษาไทยนะครับผม สามารถจับจองได้
อ่ะก็ชิลนะที่นี่มีโต๊ะให้เรานั่งสนุกสนุกก็จะมีบรรยากาศแบบน้องๆมาเล่นการ์ดโปเกมอนกัน
ได้แล้ว ครับ
ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากจะฝึกอยากจะเล่นอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะเล่นการ์ดโปเกมอนเนี่ยเออโปเกมอนเนี่ยก็ยังสามารถเอามาสะสมได้
ใช่แล้ว
อ่านอกจากการ์ดที่เป็นระดับปกติเนี่ยมันจะมีการ์ดในระดับระดับแร
หรูขึ้นอ่าตามขั้นๆไป
อ่าขึ้นไป
อะไรประมาณนั้น
ใช่ก็จะมีแบบเป็น เอส อาร์เอส
อืม
เอ อาร์ ซี เอส อาร์เอ
มี
อาร์ อะไรโอ้โห
เอช อาร์ ก็มีอ่า
อ่า วีเอสอาร์
แบบทองอะไรอย่างงี้
ยู อาร์โอ้เยอะไปหมดเลย
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดว่าแบบใครที่หลงรักในโปเกมอนดีกว่าใช้คำว่าหลงรักในโปเกมอนเลยนะ
ใช่ครับ
สามารถ หาซื้อโปเกมอน Trading Card Game เนี่ยไปสะสมก็ได้
ใช่แล้ว
นอกจากจะสวยแล้วยังมีมูลค่าอีกด้วย
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น
อืม
แนะนำภาษาไทยดีกว่าเพราะว่าอ่าใช่เพราะว่ามีทั้งการแข่งขันที่แบบ
อ่าใช่
Official แล้วก็แบบการแข่งขันตามร้านต่างๆตามยิมต่างๆที่สำคัญที่
ครับผม
บี ทู เอส เนี่ยมีแข่งขันด้วย
ใช่ แล้วก็ของรางวัลก็ใหญ่ไม่แพ้กัน
แน่นอนครับผมเล่นกันสักตาไหม
อ่า หมายถึงเล่นอะไรทำไมต้องวอกแวกด้วย
เออ
แจกแจกแจก
เล่นการ์ดอ๋ออย่าไปบอกใครเขานะ
อ๋อแจกซื้อการ์ดนะดิดูทรงละ แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับบรรยากาศที่เอามาเสิร์ฟให้กับคนเราชาวรักโปเกมอนทุกๆท่านนะครับผมก็บอกเลยว่าอยู่ที่นี่เนี่ยมีทั้งให้เล่นการ์ดเกม มีทั้งดูอนิเมะแล้วก็นั่งเล่นเกมนะครับผมบอกเลยว่าสนุกอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับผมแล้วก็เต็มไปด้วยสินค้าน่ารักน่ารักมากมายเลยนะครับผมที่ถูกลิขสิทธิ์ของโปเกมอนนะครับผมถ้าใครอยากจะมาสนุกแบบพวกเรานะครับผมก็มาเจอกันได้ที่นี่เลย
และตอนนี้ POKEMON PLAYLab ก็เปิดให้บริการแล้ว สาม ที่ด้วยกันครับ บี ทู เอส POKEMON PLAYLab บี ทู เอส Central World ชั้น สี่ บี ทู เอส POKEMON PLAYLab บี ทู เอส Central ปิ่นเกล้าชั้น ห้า บี ทู เอส POKEMON PLAYLab บี ทู เอส Central ลาดพร้าวชั้น G ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับ เอาใจคนรักโปเกมอนที่ชอบช็อป สมัครสมาชิก บี ทู เอส Club วันนี้ รับสิทธิ์ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่มาช็อปด้วยนะ สมัครสมาชิกได้ที่ คลับ ดอท บี ทู เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลย